ก็เน้นทุกขั้นตอนเลยครับ มาตรฐานมากๆเลยนะครับ โรงช้างหลังนี้มาตรฐานมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเราเน้น ความปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังดึงเส้น เหล็กที่เรายึดนะครับ เพื่อดึง สแลกนะครับ ให้ โครงหลังคาแข็งนะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังติด นี่คือ เส้นสแลกที่เราไปซื้อมานะครับ 5,000 คะแนนนะครับ ทั้งหมด 8 เส้นนะครับ นี่ครับ เหล็กที่ เราขึ้นไว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับเหล็กที่เรายึดติดสแลกนะครับ เพื่อจะให้บ้านของเราได้แข็งนะครับ ยึดติดทุกต้นแล้วนะครับ เราก็ ใส่สแลกทุกต้นเลย เพื่อจะให้ บ้านไม่โยกนะครับ ช่างก็กำลังหมุนนะครับ ก่อนที่จะใส่สันไทยนะครับ ก็ติดตั้ง อันนี้ก่อนนะครับ นี่ครับผมที่ผมได้บอกว่าผมได้ยืมคะแนน จากที่อื่นมาก่อนนะครับ เพราะว่าอยาก ว่าขั้นตอนนี้ต้องได้ใช้คะแนนก่อนแล้วก็ต้องติดตั้งก่อนที่จะติดสันไทยนะครับ เพราะว่าเวลาเราเชื่อม แสงไฟจะไปโดนสันไทยจะเป็นรูนะครับ คะแนนเราไม่พอนะครับ ผมก็เลยไปยืม คะแนนจาก ที่อื่นมาก่อนนะครับ เพื่อจะได้ให้ทำขั้นตอนนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าเรามีคะแนนอยู่ที่สันไทยอยู่แล้วแต่ผมไม่อยากเอาออกมานะครับ อยากให้สันไทยได้เสร็จเร็วๆนะครับ ครับได้2เส้นแล้วนะครับ ช่างกำลังตึงนะครับกำลังตึง ใกล้จะเสร็จแล้วครับผมตอนนี้เหลือแค่สันไทยนะครับ เหลือแค่สันไทย เก็บงานไปเรื่อยนะครับทำงานไปเรื่อยๆไม่ได้ หยุดสักวันนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าใกล้จะสำเร็จแล้ว เหลือแค่ติดสแลกนะครับ ติดสแลกแล้วก็รอสันไทยครบนะครับ ต้องขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ท่านได้ร่วมเติมคะแนนเข้ามาทุกๆวันที่ เราได้เปิดการขายผลไม้นะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็ให้ความเมตตานะครับ อุดหนุนผลไม้จนบ้านของเราใกล้จะสำเร็จนะครับ ตอนนี้นะครับผมตอนนี้ เหลือรอแค่สันไทยก็จะครบเลยนะครับ เรายังขาดคะแนนอีกเล็กน้อยนะครับผม ก็ท่านใดอยากจะร่วมก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ ตอนนี้บ้านของเราก็ใกล้จะสำเร็จแล้วนะครับ ใกล้จะสำเร็จแล้วอีกแค่หลังคาครับ อีกแค่หลังคาก็เสร็จเลยนะครับ ช่างก็ดึงเหล็กขึ้นมานะครับ เราใช้เป็นเหล็กนะครับผมเหล็กข้ออ้อยนะครับ จะเหล็กแบบนี้จะไม่ยืด เพราะว่าเป็นเหล็กแข็ง ทนทานนะครับ เรายึดติดเพื่อจะไม่ให้ เวลาลมมาลมอะไรมา หลังคาจะได้ไม่โยกนะครับ หลังคาจะได้ไม่โยก ทั้งหมดที่ผมซื้อมานี้8เส้น รวมทั้งหมด 5,000 คะแนนนะครับ ทั้งสแลกนะครับสแลกก็คือ ตัวขันนะครับตัวขัน ตัวเราใช้ขัน เพิ่งได้ไป2เส้นนะครับเส้นที่3กำลังขึ้นนะครับ ก็ใกล้เข้ามาทุกๆทีแล้วผมใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ใกล้จะได้เห็นความสำเร็จของทุกๆท่านแล้วนะครับ ก็ต้อง รอชมรอลุ้นกันต่อไปครับ รอลุ้นกันไปทุกๆวันเลยนะครับผมก็ ถือว่า ใกล้สำเร็จแล้วนะครับแล้วเราก็จะ มาทาสีเสานะครับ แล้วก็จะมาทาสีเสา ตรงนี้นะครับแล้วก็ติดรายชื่อของท่านที่ ท่านได้ร่วมจอง เสาเข้ามานะครับก็จะติด ตั้งชื่อของท่านนะครับ นี่นะครับ เหล็กที่เราจะยึดติดนะครับ หลายเส้นเลยนะครับทุกต้นนะครับใช้ ยึดติดเสาทุกต้นเลยนะครับ นี่ครับ ทุกต้นเลยนะครับ มีทุกต้นนะครับ นะครับแล้วก็จะตึงอย่างนี้ครับผมเรา เวลาเราตึงเราตึงแบบนี้ครับเราขัน ให้ตึงนะครับให้โครงหลังคาตึง จะได้ไม่โยกนะครับเวลาลมมานะครับ ก็เน้นทุกขั้นตอนเลยครับมาตรฐานมากๆเลยนะครับ โรงช้างหลังนี้มาตรฐานมากๆเลยนะครับ ว่าเราเน้น ความปลอดภัยนะครับ เราจะเน้นความปลอดภัยเน้นความแข็งแรงนะครับ หลังนี้ผมรับประกันได้เลยว่าคุณภาพ แน่นนะครับคุณภาพแน่นเลย 100% นะครับ ภาพ 100% เลยนะครับ เพราะว่า ดูโครงสร้างโครงเหล็กหลังคาเหล็กนี้ มาตรฐานมากๆนะครับ
มึงมั่นใจบ่ มาถ่ายรูปที่ไหน มาที่มาที่มาที่ ออกจากกล้องคนไหนกล้องออกมาแล้ว
นี่นะครับผมตอนนี้น้องๆก็กำลัง สับอ้อยแล้วก็ปอกอ้อยปอกข้าวโพดนะครับ เพื่อจะไว้ขายผลไม้ตอนเย็นนะครับ เพื่อสมทบทุนค่าช่างนะครับ ตอนนี้ วันนี้มีควันเมฆมาช่วยด้วยนะครับ สุดยอดมากๆเลย ทั้งปอกอ้อยแล้วก็ปอกข้าวโพด อันนี้ก็มีอ้อยมีข้าวโพดมีกล้วยมีสับปะรดนะครับก็ฝากทุกท่านทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ รวมเติมคะแนนเพื่อสมทบทุนเป็นค่าช่างนะครับ วันนี้ ในขั้นตอนนี้ก็เหลือแค่ค่าช่างก็จะสำเร็จแล้วนะครับ วันนี้ก็นะครับผมที่ได้บอกไว้นะครับ ผมจะถ่าย การขึ้นเหล็ก หรือว่าการดึงสลิงให้ทุกท่านทุกคนได้เห็นกันนะครับ วันนี้ก็ได้มาถ่ายแล้วก็ได้อัปเดตให้ทุกท่านทุกคนได้รับชมกันนะครับ วันนี้น้องๆยังไม่ได้พักผ่อนกันเลยนะครับ เมื่อเช้า ไปไหนมาคุณเมฆ
ตัดอ้อยครับผม
ตอนไหนตอนตีไหน
ตี 4ครับผม
ตอนตี 4ไปตัดอ้อยนะครับ เมื่อเช้าไปตัดอ้อยตี 4ทั้งลุยน้ำนะครับ ผมน้ำเยอะนะครับ ในป่าอ้อย แล้วก็กลับมาอะไรอีก
ก็มาลงอ้อยครับผม
ลงอ้อยแล้วก็ทำอะไรอีก
มุดน้ำครับเล่นน้ำ
มุดน้ำเล่นน้ำหาโซ่
ครับผม
ไม่เจอนะครับ ไม่เจอผลปรากฏว่าไม่เจอก็ ไม่เป็นไรครับ ผมรอให้น้ำลดก่อนนะครับ เพราะว่า น้ำลึกมากๆเลยนะครับคนนี้ได้มุดถึงดินไหม
ถึงอยู่ครับผมนักเที่ยวกับมอฮอดครับ
น้ำลึกแค่ไหนน้ำลึกประมาณกี่เมตร
โอ้ประมาณกี่ 4-5 เมตรพุ่นติ
อู้ซ้ำลงสางเลย
ลึกเติบเลยครับ
ลึกบ่
ครับผม
น้ำลึกมากๆเลยนะครับ
ไม่ยังมาอยู่ครับผม
หาไม่เจอเลยนะครับ ก็ฝากทุกท่านทุกคนนะครับร่วมเติมคะแนนกันได้เลยนะครับ เพื่อสมทบทุนค่าช่างนะครับ ตอนนี้เราขาดคะแนนอยู่ทั้งหมด 30,000 คะแนนก็จะครบจำนวนแล้วก็จะคงจะได้ปิดโครงการนะครับ ในเร็วๆวันนี้นะครับ ก็ฝากทุกท่านทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผลไม้ของเรานะครับ ก็เจอกันได้ที่เวลา 16:30 น.เป็นต้นไปนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวัน ในจะเป็นการไลฟ์สดในขั้นตอนเก็บคะแนนค่าช่างนะครับ ฝากทุกท่านทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้บ้านพังกระเหมือเราก็รอแค่หลังคานะครับ ยึดสลิงยึดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมทุกสิ่งทุกอย่าง ยึดเรียบร้อยแล้วนะครับ รอแค่ สันไทยนะครับ ตอนนี้สันไทยก็ เดี๋ยวเรารอให้ช่าง ทำงานบ้านของคนอ้วนเสร็จก็จะย้ายมาทำให้นะครับ แล้วก็ จะได้สั่งสันไทยมานะครับ ก็ฝากทุกท่านทุกคนนะครับ ผมฝากเข้ามาเป็นกำลังใจมาเติมคะแนนให้กับ พังคำหมื่นของเรานะครับ เพื่อตอนนี้สมทบทุนเป็นค่าช่างนะครับ ผมก็หวังว่าทุกท่านทุกคนจะให้ความรักความเมตตานะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ ผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ